แต่มาวันนี้ ลูกชายมึงจะเอาชีวิตกู กูไม่รู้หรอกนะว่าเพราะสาเหตุอะไร แต่ถ้าจะให้กูตัดสิน กูก็คงทำไม่ได้ มึงฟังคำกูให้ดีนะ พระแสงของกู กูจะมอบให้มึง และมึงจงเป็นตุลาการตัดสินชะตาชีวิตลูกชายของมึง ลูกมึงจะอยู่หรือว่าจะตาย ก็ขอให้มันออกจากปากมึงไอ้ผาเมืองรับไป
ฝ่าบาท ขอไทยมากพระเจ้าค่ะ
ให้กับผาเมืองแล้วเดินจากไป
พ่อ ช่วยแก้วด้วยพ่อ พ่อช่วยกิ่งแก้วด้วย
อยากเกินที่จะให้อภัยได้ ความผิดของมันจะเป็นเช่นไร ชะตาชีวิตของมันจะเป็นอย่างไร ก็สุดแท้แต่พระองค์จะทรงตัดสิน อย่าได้เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นพระเจ้าค่ะ